Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาทำ Test แปด ในหน้าที่ ร้อยแปดสิบหก และก็หน้าที่ ร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ มีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับชื่อห้องต่างๆ ที่มีสิ่งของในภาพให้ถูกต้อง เรามาเริ่มอ่านฝั่งนี้กันเลยค่ะ A toilet, a toilet ชักโครก A pillow, a pillow หมอน A T V, a T V โทรทัศน์ A rice cooker, a rice cooker หม้อหุงข้าว A table, a table โต๊ะ ซึ่งคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ จะขึ้นต้นด้วย a เพราะว่ามีหนึ่งชิ้น แล้วก็ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงชัดเจน ฝั่งนี้นะคะจะเป็นชื่อห้องต่างๆ เรามาเริ่มที่ห้องแรกกันเลยค่ะ A dining room, a dining room ห้องทานอาหาร A kitchen, a kitchen ห้องครัว A bedroom, a bedroom ห้องนอน A bathroom, a bathroom ห้องน้ำ A living room, a living room ห้องนั่งเล่น โอเค เรามาจับคู่รูปภาพแล้วก็ชื่อห้องที่เขากำหนดมาให้กันเลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง คือ a toilet toilet ก็คือชักโครก ชักโครกต้องอยู่ในห้องอะไรคะ อยู่ในห้อง bathroom a bathroom ห้องน้ำนั่นเอง ต่อไป a pillow, a pillow ก็คือหมอน หมอนต้องอยู่ในห้องอะไรเอ่ย หมอนต้องอยู่ในห้องนอนก็คือ bedroom, a bedroom A T V, a T V โทรทัศน์ โทรทัศน์ต้องอยู่ในห้องอะไรคะ โทรทัศน์ต้องอยู่ในห้อง living room, a living room ก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเอง A rice cooker, a rice cooker หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวจะต้องอยู่ในห้องอะไรคะ A kitchen, a kitchen อยู่ในห้องครัว Number five, a table, a table โต๊ะ บนโต๊ะมีจานมีแก้วน้ำแสดงว่าโต๊ะนี้ไว้สำหรับทานอาหารใช่ไหมคะ มันต้องอยู่ในห้องอะไรเอ่ย A dining room นั่นเองค่ะ ข้อ หก ถึงข้อ สิบ ให้นักเรียนสังเกตภาพและอ่านประโยค จากนั้นเขียนประโยคให้สมบูรณ์ โดยเลือกคำ in, on หรือ under. Number six, the alarm clock is the night table. The alarm clock ก็คือนาฬิกาปลุก is แปลว่าอยู่ the night table ก็คือตู้ตรงนี้นะคะ ตู้ใส่ของตรงนี้ เขาเรียกว่า the night table คำศัพท์ข้อ หก ถึงข้อ สิบ นะคะ จะขึ้นต้นด้วย the เพราะว่าเขาชี้เฉพาะว่าหมายถึงสิ่งของตรงนี้นะคะ ก็เลยต้องเติม the นำหน้า ซึ่งไม่เหมือนกับข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า จะใช้ a เพราะว่าไม่ชี้เฉพาะเจาะจง บ่งบอกแค่ว่ามันมีหนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง นาฬิกาปลุกอยู่บน the night table ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เอามาเติมก็คือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า on นั่นเองค่ะ The alarm clock is on the night table. The alarm clock is on the night table. นาฬิกาปลุกอยู่บน night table ก็คืออยู่บนตู้เก็บของนั่นเอง Number seven. The toilet rolls are the box. The toilet rolls ก็คือกระดาษชำระสองม้วนตรงนี้นะคะ Are you the box ก็คือกล่องสีน้ำตาลตรงนี้ กระดาษชำระอยู่ส่วนไหนของกล่องเอ่ย อยู่ข้างในใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น preposition ก็คือคำว่า in นั่นเอง The toilet rolls are in the box. กระดาษชำระอยู่ในกล่อง Number eight. The plates are the cupboard. The plates ก็คือจานในภาษาอังกฤษนะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมจำนวนลงไปข้างหน้าก็ได้ แต่ที่สำคัญมากกว่าจำนวนก็คือ s นั่นเองค่ะ เพราะว่า s จะบ่งบอกว่าสิ่งของมันมีมากกว่าหนึ่งชิ้น ถามว่าแล้วต้องเติมจำนวนลงไปข้างหน้าคำนามเนี่ยตอนไหนตอนที่เราอยากรู้ว่ามันมีกี่ชิ้นจริงๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่อยากรู้ว่ามันมีกี่ชิ้นหรือไม่จำเป็นต้องระบุก็ไม่ต้องใส่จำนวนข้างหน้าคำนามก็ได้ค่ะ The cupboard cupboard ก็คือตู้เก็บของแบบนี้นะคะ The plates อยู่ในตู้ใช่ไหมในก็คือคำว่า in นั่นเอง The plates are in the cupboard. จานอยู่ในตู้ Number nine. The teddy bears are the sofa. The teddy bears ก็คือตุ๊กตาหมีตรงนี้นะคะ Are you sofa ก็คือเก้าอี้นวมแบบนี้เขาจะเรียกว่าโซฟานั่นเองค่ะ ตุ๊กตาอยู่ส่วนไหนของโซฟาเอ่ยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น The teddy bear are on the sofa. The teddy bears are on the sofa. ตุ๊กตาหมีอยู่บนโซฟา And the last one, number ten. The box is the table. The box ก็คือกล่องตรงนี้ is you the table ก็คือโต๊ะ กล่องอยู่ส่วนไหนของโต๊ะเอ่ย อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ ด้านล่างก็คือคำว่า under. The box is under the table. กล่องอยู่ใต้โต๊ะนั่นเองค่ะ คุณครูก็ได้อธิบายการทำ test eightข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ Thank you for watching. Bye bye.